โอเคมีไลฟ์แล้วครับ แต่ว่า
ทำไมไม่เปิดกล้องหรอ
ไม่เห็น testing อ่า กล้องผมทำไมไม่ขึ้นนี่
Camera
คอมพิวเตอร์เป็นอะไรนี่ testing testing ขออนุญาตผู้วางระบบ ผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับมันมี นี่ทำไมกล้องผมไม่ขึ้นญาติโยมพี่น้องสาธุชนท่านอาจารย์ อันนี้เข้าถึงที่แล้วแต่ว่า
เอ้าทำไมมีผมสองอันเลย
ทำไมตัวเองหายไปเลย แต่ผมผมเปิดไอ้ ตัวเองกล้องไม่ขึ้น What happened moment ขออภัยนะญาติโยมผมอาตมากำลัง กำลัง อ๋อ
อ่ามีมีขึ้นแล้ว
ครับผม
แต่เสียงไม่มี
ครับ test testing ก่อนครับ อ่า กล้อง ญาติโยมสาธุชนอาตมากำลัง ติดตั้งระบบอยู่มี ปัญหานิดหน่อยขออนุญาตญาติโยมสี่ห้าท่านเข้ามาสาธุก่อนแล้ว ท่านอาจารย์อเนกได้ยินผมไหมครับ
ได้ยินครับ แต่ว่าไม่ไม่เห็นรูปครับ อยากจะเห็นพระ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งให้อาจารย์เข้ามา อาจารย์เห็นผมไหม
ไม่ไม่เห็นรูปพระอาจารย์
คล้ายๆว่ามันอ๋อ มันญาติโยมมาดูเยอะแต่ว่าบังเอิญ
เดี๋ยวเราเริ่มใหม่ดีไหม
ครับเริ่มใหม่ดีกว่า
ขออภัยนะ
อ๋อ อ๋อเข้าใจแล้วกล้องมันกล้องของผมมันใส่กล้องผิดอาจารย์ อ๋อ ขออนุญาตออกก่อนนะโยมนะ
อาจารย์